สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้พามาเที่ยวชมวัดเขาชีจรรย์เนาะค่ะ พระพุทธมหาวชิระอุตโมภาพ ศาสดา สัตหีบจ้ะค่ะทุกคน เพิ่นจะแกะสลักรูปปั้นบนภูเขาเนาะค่ะ คนก็หลายหลายเด้อค่ะ ขนาดมาช่วงบ่ายเลยเนาะค่ะ ส่วนมากก็เป็นทัวร์จีนคนไทย วัดเขาชีจรรย์ รูปภาพสลักบนภูเขา แกะสลักบนภูเขา ผู้ใดบ่มีโอกาสมาก็มาเบิ่งคลิปนี่เด้อค่ะ ทุกคน เดี๋ยวจะหันให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆเด้อค่ะ เคยมาหลายครั้งเลยละจ้ะ คนก็หลายค่ะ ขนาดจะบ่าย 3 แล้ว รถทัวร์จีนหลายๆค่ะ ข้างนอกตรงรถจอดนะจ๊ะ อยู่บรรยากาศข้างหลังค่ะ เพิ่นปรับปรุงใหม่เนาะค่ะ
เขาจะเห็นองค์พระ
ขึ้นไปได้เด้อค่ะข้างบนช่วงเนี้ย แต่ก็บ่เดินขึ้นเนาะค่ะ ได้เห็นรูปภาพนี่ก็อธิษฐานเอาเด้อค่ะทุกคน เพิ่นก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่เด้อค่ะ อยู่ใน เคยมาตะโดนเลยล่ะค่ะ ที่อยู่ในโปรไฟล์ที่ลงในของยูทูบอะเนาะค่ะ ยืนอยู่ตรงวัดเขาชีจรรย์ค่ะ จะพาเดินเบิ่งไปเบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะ ทุกคน เพราะว่าคนจีนเนี่ยที่เพิ่นมากันนะ เพิ่นนับถือเด้อค่ะทุกคน ที่เพิ่นมาทัวร์กันนะคะ พอเดินแล้วก็สิบ่นิ่งเนาะค่ะ บรรยากาศค่ะ รอบๆ นี่เป็นทางเดินลงไปค่ะ ลงไปขึ้นรถเนาะค่ะ วัดเขาชีจรรย์สัตหีบ เห็นก็อธิษฐานเอาเด้อค่ะทุกคน เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ อยู่กับความศรัทธาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปข้างบน ที่ว่าคนจีนเพิ่นมักมาบูชานะคะ ช่วงนี้ค่ะ เป็นบูชาทำบุญเนาะค่ะ บรรยากาศก็เย็นๆ เลยค่ะทุกคน น่าเลย มองไปคนเต็มเลยค่ะ ขอพร ขอโชค ขอลาภนะช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวยืนตรงนี้ เดี๋ยวหันให้เบิ่งองค์พระพุทธเจ้าอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะทุกคน ช่วงกลางคืนเพิ่นจะเปิดไฟเด้อค่ะ จะมีไฟอ้อม สวยงามอยู่ตรงองค์พระพุทธรูปเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตรงที่มาลองรุ่นก่อนนะ คนจีนเพิ่นน่ะชอบมาบูชาตรงนี้ค่ะ สมัยนั้นยังบ่เป็นเรื่องเป็นหยัง เพิ่นสิเป็นทางออกทางนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้เพิ่นเลยปิดกั้นไปหมดค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นภูเขา ร่มโพธิ์ต้นโพธิ์ค่ะทุกคน จัดแต่งต้นดอกไม้ดอกกระดาษ สวยๆเด้อค่ะทุกคน อ๋อเนี่ยเพิ่นเห็นบ่ค่ะเพิ่นใส่กล้องส่องไกลๆค่ะนะ แต่ก่อนจะบ่มีจ้ะ นี่เด้ ตรงนี้ค่ะที่ว่า คนจีนเพิ่นชอบมาสักการะเห็นบ่มีแต่คนจีนเด้อค่ะนี่
아버지, 어머니.
นี่ค่ะ ทำบุญ ถวายโคมไฟส่องพระพุทธรูป ทำบุญถวายโคมไฟส่องพระพุทธรูป ตรงนี้ เนี่ยค่ะ คนไทยส่วนหน่อย ส่วนมากจะเป็นคนจีนนะคะเพิ่นมาขอตรงนี้ คนก็กำลังมาก็หลายๆเด้อค่ะ ทัวร์จีนนะคะ เห็นบ่คะทุกคน ที่กลับแล้วก็หลาย ทั้งไปทั้งกลับ ทั้งมากันล่ะ เป็นแถวอยู่ค่ะเหลียวเห็นบ่ค่ะทุกคนคือมืดเพราะว่าตอนถ่ายอยู่นี่มืดมืดเด้อค่ะ มันบอกว่าจะตามแฟก ค่ะ เสียงนกเสียงกาธรรมชาติมากเลยค่ะทุกคน อธิษฐานเอาเด้อค่ะ องค์พระพุทธรูปเขาชีจรรย์ ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมสวัสดีค่ะ